วิดีโอนี้สำหรับคนที่มีคำถามขึ้นมาในใจนะคะว่าทำแล้วได้อะไร ทำไปเพื่ออะไรทำแล้วจะได้อะไรนะคะ เรามาดูพลังงานจากไพ่ดีกว่าว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกเกิดคำถามขึ้นมาในใจนะว่ามันจะได้อะไร มันจะเกิดประโยชน์ไหมสิ่งใดอะไรก็ว่าไปนะคะ ทำแล้วได้อะไร ทำแล้วได้อะไร มันมีสิ่งที่ทำแล้วนะคะ โอเคแหละ มันก็มีพลังงานที่ ปะปนเลยนะคะ มีทั้งพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยได้นะ คุณรู้สึกหมดไฟได้ อาจจะรู้สึกถึงการไม่อยากไปต่อนะคะ กับบางเรื่องบางอย่างทำแล้วก็อาจจะตอกย้ำนะ ตอกย้ำให้รู้สึกอยากที่จะหยุดพักนะคะ หรืออยากที่จะ แค่พักก่อนนะคะ แค่พักก่อน หรือรู้สึกว่ามันต้องได้รับความแบบเยียวยานะคะ หรือได้รับการจุดติดหรือว่าริเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้คุณจะเห็นถึงพลังงานของการที่ทำต่อเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเห็นถึงพลังงานของการที่ต้องทุ่มเทนะทำแล้วได้อะไร ถึงแม้สิ่งนี้คุณจะรู้สึกว่าทำไปแล้วมันเกิดความเหนื่อยล้า บางทีหมดไฟ บางทีเกิดความท้อรู้สึกอยากพัก แต่สิ่งที่ทำอยู่นั้นล้วนเกิดประโยชน์ต่อผู้คนมากมายนะคะ มีผู้คนมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ต้องการให้คุณอธิบาย พูดคุย ทุ่มเท ต้องการให้คุณชี้แนะนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนมากมายเลยอะทุกช่วงอายุทุกช่วงวัย จากครอบครัวที่มาจาก คนละที่คนละทิศคนละทางนะคะ มาจากความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นมีกลุ่มคนมากมายที่จะได้ประโยชน์จากคุณนะคะ จะได้เรียนรู้ได้คำแนะนำเนาะจากคุณ และทีนี้มีพลังงานของความยุติธรรมนะคะ มันจะเกิดความยุติธรรม จะเกิดความที่มีลักษณะของความโปร่งใส ความเชื่อมั่นบางอย่างนะคะ คุณอาจจะกำลังทุ่มเทหรือสร้างหรือทำบางอย่างให้เกิดความเท่าเทียมกันนะคะ ให้เกิดความเท่าเทียม ให้คนทุกผู้นะคะ ทุกผู้ทุกคนที่มาจากครอบครัวแตกต่างกัน มาจากทุกที่ที่แตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มีโอกาสด้อยโอกาส ทุกคนที่สามารถได้รับอะค่ะจากสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณทำให้เกิดความเท่าเทียมกันทำให้ทุกคนได้ในสิ่งที่ควรจะได้นะ หรือว่าทุกคนทุกผู้อะค่ะเขาสามารถเข้าถึงคุณได้อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเกิดประโยชน์อย่างมากนะคะ ถึงแม้ว่าทำแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลาน หรือว่ามีบางเรื่องที่คุณรู้สึกมันล้มเหลว หรือมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณอาจจะต้องรู้สึกเขินรู้สึกอาย หรือว่ารู้สึกเป็นที่จับตามองบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีพลังงานที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีคนที่เขาคอยสังเกตอยู่ แล้วมันมีพลังงานที่ เขามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะคะ อย่างไรก็ตามก็มีฝั่งหรือมีขั้วที่อาจจะทำให้เกิดพลังงานของ ความขุ่นเคืองใจกันนะคะ โกรธกันงอนกันรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่พึงพอใจ หรือมันอาจจะไปขัด สิ่งที่คุณอาจจะไปขัดกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ หรือกับอีกสิ่งอะไรแบบนี้กับอีกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีพลังงานที่ ที่แบบอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจได้ ส่งผลต่อมิตรภาพความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะส่งผลต่อแบบ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตเนาะที่มันมีความบาดหมางนะมีความไม่พอใจกันเกิดขึ้นได้เช่นกัน เพราะนั้นคุณก็จะเห็นว่ามันก็ดีร้ายนะสิ่งที่ทำอยู่ของคุณเนี่ยมันก็ดีร้ายปะปนกันไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณจะเห็นแล้วว่ามีคนจำนวนมากนะที่ เขาได้จากคุณนะคะได้เรียนรู้ได้คำแนะนำนะคะ ได้ความรู้ได้ความยุติธรรมได้ความเป็นธรรมจากคุณ เพิ่มเติมนะคะว่าทำแล้วได้อะไร ทำแล้วได้อะไร โอเค ต้องบอกว่า เรื่องเงินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีในเรื่องของรายได้เข้ามานะคะ ในบางคนเนาะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองมีในเรื่องของรายได้เข้ามา ในขณะเดียวกันถ้าอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มันมีเรื่องของความรู้สึกที่หนักแน่นมากๆ คือคุณจะกลายเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง มีความใจเย็น มีความแบบสุขุมลุ่มลึกมากขึ้น รู้จักการรอคอยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานในเรื่องของการเงินนะคะ คือมองเห็นในลักษณะของรายได้ แล้วก็พวกอาจจะเป็นดอกเบี้ยหรือว่ากำไรอะค่ะ ที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มองเห็นนะคะ คนที่เหมือนกำลังยืนรอนะมองดูผลลัพธ์นะคะ แล้วก็มีพลังงานของการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะเหมือนคุณจะได้ เหมือนปรับเปลี่ยนพลังงานในเรื่องของสภาพจิตใจ หรืออาจจะได้พบเจอนะคะความรักความรู้สึกดีๆมิตรภาพดีๆนะความสงบสุขทางใจ ความเย็นสบายนะคะ ความงอกงามของบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่มันชื่นใจมากๆ ทีนี้ในบางคนคุณอาจจะได้รับรู้ความรู้สึกที่อาจจะหวนคืนไปถึงอดีต แต่เป็นความรู้สึกที่มันอิ่มใจ หรืออาจจะได้มีโอกาสนะไปพบเจอกับคนที่อาจจะเคยห่างหายกันไปนะคะ อาจจะพบเจอกันในวัยเด็ก เพื่อนในวัยเด็ก คนที่เคยใช้เวลาร่วมกันในวัยเด็ก หรือความสัมพันธ์เดิมๆที่มันมีลักษณะของการมาพบมาเจอที่ดีนะคะเหมือนอาจจะเป็นช่องทางหรือเป็นโอกาสในการได้พบปะสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน ทีนี้เราก็มีพลังงานที่ก็อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของความยุติธรรมอีกแล้วนะความยุติธรรมนะแพงขึ้นมาทำให้คุณได้ไปอยู่ในจุดที่อาจจะเข้าถึงยากมากขึ้นได้นะคะ หรือเป็นจุดที่ผู้คนมองเห็นแล้วเนี่ยมันมีพลังงานของคนที่อาจจะ เหมือน ต้อนรับนะต้อนรับหรือว่าเปิดรับคนอื่นอะได้ยากมากขึ้นนะคะอาจจะมีกำแพงหรือว่าดูเป็นคนที่มันเหมือนต้องไปอยู่อีกจุดหนึ่งอีกก้าวหนึ่งอะค่ะที่ก็เลยอาจจะทำให้เป็นแบบเหมือน อาจจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ หรือสภาวะจิตใจที่ดูมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้น อาจจะดูนิ่งมากขึ้นก็ได้ค่ะทำให้คุณนิ่งมากขึ้นได้ แต่มันมีพลังงานที่แบบนิ่งแต่ยึดถือในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมความแฟร์เป็นคนตรงๆนะคะ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ทีนี้ก็เนาะก็มีพลังงานที่อาจจะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่บางทีก็ได้พบเจอหรือว่าไปเผชิญอยู่กับสิ่งที่คุณปลีกตัวได้ยาก สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณปลีกตัวจากบางสิ่งได้ยากเนาะหรือมันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตมาที่คุณอาจจะมีบ้างที่ส่งผลต่อจิตใจสุขภาพร่างกายนะคะ สภาวะใจที่บางทีเราอาจจะต้องแบบรู้สึกอยากได้รับการเยียวยาอะไรแบบ หรือในอีกแง่หนึ่งคุณอาจจะรู้สึกถึง มันเข้าไปสู่ในจุดที่บางทีเราอาจจะปลีกตัวออกมาได้ยากนะคะ หรือว่า ล้มเลิก มันก็จะดูแบบยากลำบากแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ได้ง่ายที่จะล้มเลิก คือมันคล้ายๆเหมือนเข้าไปแล้วมันก็เป็นสิ่งที่จะผูกมัดนะ ผูกมัดรัดเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขอเพิ่มนิดนึงว่า แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเนาะ เราดูกันไปแล้วว่าทำแล้วได้อะไรใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็เช่นกัน แต่ว่าจะดูแบบ ในเรื่องของการส่งผลต่อความรู้สึก ส่งผลต่อใจนะคะ ก็อย่างว่าทำแล้วก็พอมันเหมือนเป็นสิ่งที่ คุณจะรู้สึกติดนะคะ คุณจะรู้สึกอาจจะแบบรู้สึกขาดไม่ได้นะ รู้สึกขาดไม่ได้นะคะ รู้สึกถึง การเข้าไป คุณอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสังคมออนไลน์นะคะ ที่อาจจะ ต้องรวบรวมข้อมูลนะคะ มันจะส่งผลให้คุณเหมือนต้องกลายเป็นคนที่สังเกตนะคะ ช่างสังเกตชอบอ่านต้องคอยเรียนรู้อยู่เสมอ ต้องคอยแบบสืบเสาะสิ่งต่างๆ แล้วก็มันมีพลังงานของ คนที่เหมือนเสพติดค่ะ เหมือนต้องการที่จะทำ ทำแล้วหยุดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานที่อาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะรู้สึกถึง เหมือน คุณอาจจะมีความรู้สึกผิดและอยากจะปลดล็อกปล่อยวาง อาจจะอยากขอโทษหรือ เข้าใจอะค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวมันอาจจะมีความรู้สึกที่เซนซิทีฟ แล้วก็อยากจะปลดล็อกตัวเองไม่ให้มี เขาเรียกว่าความหม่นหมองข้องใจกับใครอีกอะไรเงี้ยค่ะ อยากขจัดปัดเป่านะคะ โดยการที่เข้าไปเพื่อที่จะแสดงความรู้สึกที่จริงใจในการขอโทษ หรือมันมีพลังงานของการอยาก กลับคืนสู่จุดบางจุด หรือย้อนกลับไปแก้ไขบางอย่างนะคะ โอเค ทีนี้เนาะมันเหมือนมีพลังงานที่อาจจะได้แบบ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะต่างขั้วกันมากๆนะคะ คือเหมือนต้อง ต้องเข้าใจอ่ะหรือมันอาจจะมีพลังงานที่ทำให้รู้สึกถึงความขัดแย้งการตีกันของพลังงานสองขั้วหลักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือในบางคนนะคะอาจจะไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าต้องตัดสินใจนะต้องมีความแน่วแน่ต้องเลือกนะคะต้องเลือกต้องคิดต้องพิจารณาว่าจะเลือกทางไหนจะพิจารณาสิ่งใดมันก็อาจจะทำให้เกิดความโต้แย้งในใจได้นะ และทีนี้ก็มีพลังงานที่ทำให้เหมือนคุณน่ะจะเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งมากขึ้น เป็นพลังงานที่ดีมากๆ คุณจะเข้าใจหัวใจของคนได้ลึกซึ้ง คุณจะสามารถที่จะอ่านใจได้หรือว่ารับรู้ถึงความรู้สึกภายในของผู้คนหรือสิ่งต่างๆ ก็คือจะเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนมากขึ้นนะคะ เข้าถึงใจคนได้มากขึ้น ประมาณนี้นะคะ